ก็สวัสดีครับทุกคนช่องผมวันนี้ก็เป็นทานจะมาดู ยังไงดีอ่ะ Multiverse season ที่10กันผมก็ดูจนถึงตรงนี้ละไปดูเลย อ๋อนี่เมื่อกี้ผมยกไม่ไหนตรงนี้ พี่เพจอัปเดต เฮ้ยฐานทัพของฝั่งอเมริกานี่นะ Skibidi เคยบุกใช่ไหมนี่ ผมพยายามว่ากันว่ามาอยู่ อัพซิเมน ใช่ ตัวนี้สึกจริงแต่ว่าไม่ยอมให้ตัวเจอจริงนะครับ เออดิ อัปเกรดมันยังโหดพวกเขาเรียน โอ้ดาร์คแมนอัปเกรด นี่ครับแมน ลำเกมมันเต็มเกมนั่นนะไม่เต็มโอ้ยถ้าทำแม็กนี่มาอีกละ รอบสองเหรอรอบสองเหรอ ฮะ ดาร์คสปิเกอร์แมนใช่ไหมน่ะ เฮ้ยดาร์คสปิเกอร์แมนเหรอ มันจะ โคตรเท่อะ โอ้เลเซอร์แรง ยี่สิบก้อยอ่ะรู้ไม่ได้ผมสิครับ พี่ลาสปิเกอร์แมนอัปเกรด ก็วิทย์ สไปบุกของศัตรูข้าวฝั่งคือเกี่ยว กระสุนแก้กระสุนกระสุนกระสุนเวลา ซ่อมแซม ต้องคือซ่อมแซมไม่ใช่ โอ้ อยากจะพยายามหมดเอง อยากถูกพยายาม อ๋อให้เพื่อนอยู่พยายามหมดเลย ซัว โห หืมปืนแบบนี้เลยเหรอ เรื่อง โอ้โห ระเบิดยักษ์นั่นเป็นท่า เออคือระดับบอสเฉย แฮชทีแมน ใช่เป็นตัวอะไรใช่แฮชทีแมน โคตรโหด ว้าว เว้ยแบบเท่ แค่อัปเกรดไม่ใช่เหรอ พวกไหน คือยังไม่จบไม่จบเลยเดี๋ยวต้องเสียทีกว่า ต่อ โอ้ สามารถเป็นส้ม2.0เนื้อหัดกว่านี้เพื่อ สปิเกอร์แมน โอ้โหโห ไม่น่าสู้ได้นะ ไม่น่าสู้ได้นั่นแหละระดับเก่งจริงก็จริงแต่ถ้าไม่ใช่ไททันสู้ไม่ได้ โอ้สู้ได้ พี่ใช้พลังเวลานะ ใช่ไหม หรือยังไง อ๋อพาคนอื่นหนีก่อน ได้ใช่ครับใช้พลังเวลาจริงด้วย อ๋อครับ เฮ้ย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  เกือบแล้วเกือบแล้ว พี่แกเกือบโดนแล้วน่ะ ต้องหนีอย่างเดียวอ่ะ พี่แกยอมเสียชีวิตหรือไง โอ้นี่มัน พี่ดูซิก้าไม่ใช่เหรอของ คาเมล่าแมนแล้วก็พี่ก็ Skibidi Toilet ใช่ ใช่ไหมว่าอย่างนี้มีแต่เพื่อนกัน กูป้อมปืนใหญ่ โอ้ โห ทุกมันเหมือนกับฐานทัพจริงๆอันนี้คือฐานทัพ100% ยิงเลยโอ้ ปืนอย่างแรงทุกคน ปืนรบไม่ใช่เหรอ ต้องเข้าตัวแบบบอลเข้าเลยแบบเข้าเลย พัง ก็แต่ดำพัง เวลายิงได้แบบล้านร่วง นี่คือต้องออกเพื่อคนออกจากฐานทัพใช่ไหมเนี่ยคือยังฐานทัพไม่ได้เลยเนี่ย ยิงรัวๆไปเลย ขโมยใช่ ไม่กว้างดีทันเดี๋ยวใช่ทันจริงๆด้วย อือหือ โอ้โห โอ้โห สี่เหลี่ยมนี่ฮะ หนีรออะไรอ่ะสู้ไม่ได้อ่ะ โอ้ มาเป็นทัพเลย ทัพใหญ่มาก ไม่เคยไปหาทัพของเวลาเมนนะ ทำอะไรไม่เหลือซากเลยเหรอ โอ้โหใช่เหรอ ใช่นะที่คิดแบบบอกพูดถูกเลยทุกคนคือไม่ให้พวกของคาเมล่าแมนไปอัปเกรดเนอะฐานทัพคาเมล่าแมน รอดูสักหน่อยแล้วกัน ไม่น่าใช่ ตอนนึง นะ ตอนนี้คือยังไงพยายามปกป้องฐานของตัวเองหรือยังไง มันฐานเท่าของไม่มันไม่ใหญ่เท่าฐานทัพของความจะไปในห้องของคุณ มอนสเตอร์อัพอะ อาถรรพ์มอนสเตอร์อัพ นั่นที่อัปเกรดเดียวที่อัปเกรดได้ พวกเราเห็นตัวของไททันแบบผสมหรือเปล่าที่อัปเกรดอาวุธของอีกฝั่งหนึ่งด้วย <laughs> มีหรือเปล่านะอันนี้คุณมีหรือเปล่านะ เก็บทั่วระดับ โอ้ยดีนะ เชียร์ทีมเลย ฮะ มีคาเมล่าแมนแบบนี้เหรอ มีเรื่อง ที่แกต้องเก็บจากการแมนอัปเกรดการคอกแมน ที่ไม่ใช่ไทม์เทเบิลคอกแมน ใช่ นี่คือกล่องอะไร อยากรู้อ่ะ เออภาพแบบ ภาพจาก100ถึง120แปลกนะไม่เกี่ยวแปลกนะ คุ้นๆกับ EP ที่3หรือ EP ที่2 2 3 หรือ 6เนี่ย5 4เนี่ยทำไม่ได้แล้ว มั่วมาก โอ้ เออ ปืนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ คือตอนนี้ออกได้เหมือนกันเลยอ่ะ ยิงเข้ามาใส่เหมือนกัน พังไอ้สองสู้ไม่ได้เลยขนาดนั้นไม่น่าสู้ได้เลยทุกคน ปืนแรงนี่ไงปืนแรงนี่ไง ถ้าไม่แรงสู้ได้อะ นี่มันระดับบอสไม่ใช่เหรอ ทำไมระดับรับของช่องประสมโหดและสู้กับระดับบอสได้ง่ายๆอ๋อนี่บอสแม่งอีกมันไม่ใช่บอสตัวอื่นที่ใช้มิสไตล์อื่น มันสู้ยากนอน พี่สามารถหยุดเวลาได้หลายรอบทุกคนเนี่ย ถ้าพี่สามารถหยุดเวลาได้หลายรอบแล้ว นี่ว่านี่ไม่ใช่เวลาว่านี่ slow ใช่ นี่มันแบบ slow ใช่นี่ slow อันนี้ slow คนอันนี้ slow อันนี้คือทำให้เวลาช้าลงมาก โคตรช้าเลย นี่ว่าอยู่เวลาไม่อยู่เวลาอุ้ยแต่พลังโหดนะ พี่รักไปอัปเกรดโหดมาก พี่เจบินได้ยิงไหมล่ะ อืม แต่เอาเขียนให้เลยนะ ที่มาที่นี่เนี่ย คอมแมนนี่โหดเลย ถ้ามีคอมแมนแต่ตัวเนี่ยจะโคตรโหด ผมว่าถ้าตามความเป็นจริงเนี่ยควรให้ทีมแมนสู้อ่ะควรจะให้อาร์แพ้ทีมแมนบุกอ่ะ เออใช่ตัวนั้นถือว่าเจียบมาเลยสู้ไม่ได้เจ็บร้อย แต่กระดูก กลายเป็นอมองอาจที่สมบูรณ์แบบ พี่แกอัปเกรดมาอัปเกรดนี่มันได้จากดีกว่า ใช่อันเจ็บเปล่านะ อ๋อนี่มันได้จาก EP ที่41ไม่ใช่หรอเนี่ยจากที่เพชรคอมแมนช่วยชีวิตไม่ใช่หรอที่ย้อนไม่ได้ครับ น่าใช่ พวกคอมเมนแมนคือโคตรโหดตอนนี้ ข้างหน้าก็คือจีอย่างฉันน่ะ เดี๋ยว คืออะไรอ่ะไอ้ก้อนสีแดงคืออะไร ปืนหนอนคืออะไรอ่ะ เฮ้ยอยากรู้อ่ะ โอ้โห อันนี้คือทางครับฝั่งของแม่คือทำไปแล้วเนี่ย เพียงก็ไม่ใช่พลังถ้าใช้ได้อยู่หลายรอบอยู่สองรอบมั้งสองรอบเนี่ยใช้ได้อยู่ เรื่องเรือ อ๋อ ใช่ครับ เฮ้ยเกือบผมจะผิดกันแล้ว ตกอ่า ตอนนี้มันใช้ตัวก็ทางแล้วเพราะว่าฝั่งของพวก ของพันธมิตรเนี่ยอัปเกรดได้โหดมากฝั่งของแมนนี่ก็น่าจะแพ้ทาง แพ้ทางไม่ได้มากเท่ากับตอนแรกนะที่โดนทีเดียวรู้เรื่องเลย ที่พลังเวลาหายคนทุกคน อ๋อใช่ใช่อันนี้พี่แกนี่ เป็นที่เขาอยู่ในป้อมปืนอ่ะ แล้วเรียกป้อมปืนมาทั้งหมดอ่ะ หกป้อมมั้งใช่ไหมหกป้อมปืน นี่เราปกป้องหาทางตัวเองแหละไม่ได้สู้ไม่ได้ ฝั่งของผลิตมาเยอะมาก ป้อมปืนแรก ตัว อ๋อป้อมปืนทุกจุดเลยนี่หว่า ข้างบนข้างล่างมาหมดเลย ไม่ไป ไปไม่ด่าของแต่ก็เข้าอยู่นะถ้าทำถ้ามองเดียวมันเข้า เข้าอยู่มันเข้าเบามากแทงไม่เข้ามายิงทีเดียวคือปืนระเบิดเป็นป้อมมันอ่ะ ถ้ายิงตัวน้อยๆหรือตัวระดับกลางทางง่ายๆกัน เนี่ยถ้าตัวระดับบอสหรือว่ามิสไซล์แบบรู้เรื่อง อะไร หรือว่าเงียบป้อมเดียวกันเนี่ย ยิงไม่ยั้งเลย ทำลายทิ้งกัน ต้องหนีอ่ะ มันมาปุ๊บข้างหลังมา ก็รู้ว่าตัวของ G-Man จะตัวใหญ่ขนาดไหน G-Man Apocalypse มันตัวใหญ่ โปรเจกต์โปรเจกต์ โปรเจกต์ ภาพ ไม่เห็นหน้ามันเลยอ่ะ ยอย ทำยักษ์ไม่เหลือซาก ทำไมจีแมนตรงนี้แบบแปลกนะรู้สึกตัวมันน้อยกว่าหรือเปล่าหรือว่าคิดไปเอง ก็แต่ตัวสูงนะไม่ได้เตี้ยนะตัว เลเซอร์แดงแรง แสงสีแดงแรงนี่น่ะ ผมก็เหลือซากไม่ยากเลย ทางเหลือซาก ตัวจริงตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็ใหญ่นะมันสูงมากเลยอะตัวมัน มองว่าเป็นฐานทัพอะเนาะฐานทัพมันใหญ่ มันใหญ่ โอเค ฉากก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน ก็ไปครับผมสวัสดีครับ